สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้บอลอยู่ที่ ท่าเรือนอนเกาะพะงันครับ มาดูเขาถอดแห่ หนึ่งคนสองคนสามคนสี่คนครับ วันนี้ รอดูป้าก่อนนะ โอ้โยนไปแล้วหนึ่งคนครับ เพีย ได้หรือเปล่าเดี๋ยวรอลุ้นนะ อันนี้พี่เป้
เร็ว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 หน่อยเร็วเร็ว
มานั้นยังคน ถ่ายรูปเออมันจะมีสีสันหน่อย
ปึ๊บ
เอานี่อะไรนี่เงี้ยวเอา
รอดูครับได้หรือเปล่า
ไอ้ยา
ติดแล้วไหม นี่ครับ ของพี่อ้น
คนใหญ่ใช่ไหม
โดนไหมพี่เป้ รอดูครับนี่ โอ้น่าจะโดนมั้งแหละโดนไหมคิดว่า
คิดว่าโดน
ไม่ได้
<laughs> โอ้พี่เอาโยนมาแล้ว <laughs> โอ้โหได้เยอะเปล่ารอดู สามคนนะครับพี่เป้แล้วก็พี่ นี่ของพี่อ้น มาแล้วเหรอ โอเคโอเคโอเคครับรุ่นของพี่อ้น เป็นสิบโลเลยเหรอ เป็นสิบโลเลย ดูครับผีเขาเอาขึ้นมาแล้วได้บังเปาไม่รู้ทางนู้น
ตรงนั้นหมอเดียวน้อยมานี่เนี่ย
ติดบังเปา ติดบังเปาของผีอ่ะ
ก่อนแล้ว
ไม่ติด
ไม่ใส่เป็นแหวนปลาก่อนไงตีปลาก่อนไง
อ๋อ ได้ครับได้ตัวสองตัวไม่รู้
ประคองไว้ก่อนประคองไว้ก่อนเดี๋ยวอ้วนมันช่วยให้มัน
แต่ว่ามาดูของพี่อ้นดีวะ
เอาไม่ขึ้นแย่
ยังเอาไม่ขึ้น
เอาขึ้นนะแต่ว่านี่บอกยกนี้มดแดงก่อน
ไม่รออ้วนแป๊บเดียวเดี๋ยวอ้วนมันตีอยู่นะ
พี่ นี่เอาปุ๊บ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 ไปขึ้น
ออกไม่อะมันออกไม่อะมันออกไม่ปีวันปี
ฮะ
โอ้นั่นน่ะมองเห็นแล้วนี่
ไม่รู้เลยออกนะ
นี่มองเห็นแล้วนะ
ไม่ไม่เร่งนี่
นั่นน่ะขึ้นมาถึงนี่เลยนี่ อู้
แต่ว่างไหมมุนไหนไปเที่ยวกัน โดนไหม
โดน โดนโดน อุ้ยลุดไปหลายตัวเลย
มุนไหนไปเที่ยวกัน
อุ้ยลุดไปเยอะเลย ลุดไปเยอะเลย
ไม่ให้เป้นะดึงเออ
อู้
โอ้ยหอยแม่น
อู้
หอยแม่น
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเลย
วิ่งหนีไปนู่น
แกจะเดินมา
เดี๋ยว
ลื่นนะลูกนะ
เดี๋ยว
ไม่กล้าเวี่ยงแก ติดนก
มีหอยแม่นด้วย
ดึงขึ้นไปก่อนดึงขึ้นไปก่อน
ม่วงเด็ก
ดึงขึ้นให้พ้นตรงนั้นนะ
เออดึงขึ้นมาจากช่อง
จับกันต้องกับเยอะ จากนั้นนั้นแต่ได้
โอ้เมนเมน อืม <laughs> เปลี่ยน
แม่
นกเลย
ได้ไม่กี่โลแม่แม่ก็ตัวเองเต็มตีตีเต็มนู้
ไปแล้วขยับไปหาพี่นู่นน่ะ
ดึงไกล
โอ้โหพี่ก็โยนไปอีกหนึ่งทีครับ
ติดอะไรอ้วนเนี่ย
โยนลงไปเลย
ๆน้องเป็น
ติด
น้องขอปลามันอยู่ไอ้นั่น
ได้หรือเปล่า
ก็เราปลาอยู่นี่ไปโยนบนปลา
ไม่ติด
เหยียบเป็นราด
ได้แต่พี่อ้นคนเดียว
ตาไม่ดีก็อยากรถเลย บัดกัน
โอเคครับกลับละ พี่อ้นได้เกือบสิบโลแหละ โอเคครับไปละพบกันไม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อน บรรยากาศ
นี่ปลาเล็กปีเลยกัน